สูงถึง 1,450 ppm มากกว่ายาสีฟันทั่วไปนะคะ ตอนนี้ก่อนที่จะพี่บอยจะเป็นแฟนเรามีโฆษณาตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ที่พี่บอยเป็นพรีเซนเตอร์ไปชมโฆษณาพร้อมกันเลยค่ะ
แต่กินชอบกินมากแต่บางทีเนี่ยถ้าเจอของเย็นเข้าไปก็ ร้อน มีเพื่อนแนะนำนี่ผมมาเซ็นโซดายน์ herbal ยาสีฟันอาการเสียวฟันก็ลดลงแถมปากที่สะอาดหอมสดชื่นจาก sensodyne ด้วยตอนนี้คือไม่ต้องกังวลใจแล้ว
ดูไปพร้อมแล้วนะคะ คุณบอยพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณบอยปกรณ์ฉัตรบริรักษ์ค่ะ
ชอบกิน มากบางทีเนี่ย ของเย็นเข้าไปก็
สวัสดีครับผม สวัสดีฮะ
โอ้โห
ครับ ฮะ
โอ้เราเรียนกันอีกสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะ
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะฮะ
นี่บรรยากาศ อบอุ่นมากกว่าคราวที่แล้วค่ะคุณบอยค่ะ
ครับผมอบอุ่นได้แต่ว่าอย่าลืมทำ social distancing ด้วยนะฮะก็อย่าลืมใส่หน้ากากกันด้วยนะฮะเว้นระยะกันเล็กน้อย
ใช่ห่างกันนิด เล็กน้อยค่ะ
ครับผม
วันนี้นะคะพี่บอยจะมาร่วมกับพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับอาการเสียวฟันต่างๆแต่ก่อนอื่นนะคะ
ครับ ถูกต้อง
ขอให้คุณบอยเนี่ยบอกหน่อยว่าตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างคิดถึงเหลือเกิน
ครับตอนนี้ถ่ายละครอยู่นะครับ
เรื่องอะไรคะ
ที่ถ่ายอยู่เลยก็มีชื่อเรื่องบาปอยุติธรรมนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องกำลังจะเปิดกล้องครับ ชื่อสายลับลิปกลอสครับผม
สายลับลิปกลอสนี
ครับผมแต่ผมไม่ได้ทานะลิปกลอส
่ อ๋อ ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไง
เป็นฝั่งของนางเอกครับผม
ซึ่งต้องขอบอกเลยว่าการที่คุณบอยจะไปเล่นละครก็จะมีฉากอยากเข้าใกล้แต่เข้าไม่ได้
ครับ
social distancing ฉากแบบบู๊หรือฉากแบบ
<laughs> อ่า
love scene อะไรอย่างนี้
โอเค ใช่ฮะใช่
มีการดูแลตัวเองอย่างไรบ้างคะ
ความจริงแล้วคือมันไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องของการถ่ายละครหรือทำงานนะเวลาทุกวันนี้เวลาไปไหนมาไหนเนี่ยมันก็ต้องมีการเรียกว่า
ค่ะ
contact กันมีการพูดคุยกันอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญมากๆเวลาเราจะพูดคุยกับใครใช่ไหมฮะ
อืม ใช่ค่ะ
ก็คือเรื่องความมั่นใจ เนาะไม่งั้นแบบมันก็ไม่กล้าคุยไม่กล้าแบบว่าทักทายไม่กล้าแบบว่าอะไรเต็ม่ที่นะฮะ
อ๋อ ใช แล้วที่สำคัญแบบเพื่อนเราก็ไม่กล้าบอกด้วย
ถูกต้องนะฮะเพราะว่าคือเราก็ต้องแบบว่าใช่ไหมสมมติว่าถ้าเกิดว่าเราแบบสมมติเรามีกลิ่นปากเรียกกลิ่นปาก
<laughs> กินปาก
<laughs> มีกลิ่นปากอย่างเงี้ยคือ
<laughs> ค่ะ ไม่ดี
เขาแล้วคนที่เขาที่คุยด้วยเขาคงไม่บอกเราอ่ะเขาก็ปล่อย่ให้เราแบบว่าไปคุยกับคนอื่นต่อด้วยสภาพอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้น
แล้วเพื่อนไม่กล้าพูด ใช เต็มที่
เรื่องของกลิ่นปากเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆที่เราต้องดูแลเป็นพิเศษ
ใช่ค่ะ
นะฮะ
แล้วคุณบอยมีการดูแลเกี่ยวกับเรื่องกลิ่นปากแล้วก็อาการต่างๆเกี่ยวกับช่องปากอย่างไรบ้างคะ
ครับผมก็โอ้โหความจริงแล้วต้องบอกก่อนเลยว่า
ค่ะ
เรื่องของกลิ่นปากเนี่ยนอกจากมันจะเป็นอะไรที่มา ทำลายบุคลิกภาพของเรานะทำลายความมั่นใจของเรา
อืมค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือมันมา
ค่ะ
เรียกว่ายังไงดีฮะมีผลต่อการใช้ชีวิตด้วยนะ
มาก
หลายอย่างนะฮะเพราะว่าสุขภาพกลิ่นปากเนี่ยมันก็มีหลายสาเหตุนะฮะ
มาก ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นฟันผุหรือว่าเราเลือก
แปรงไม่สะอาดหรือใช้ยาสีฟันที่ยังไม่ได้โอเค
แปรงไม่สะอาด ถูกต้องนะฮะแล้วถ้าเกิดเราแปรงไม่สะอาดใช้ยาสีฟันไม่โอเคก็มีปัญหาที่ตามมาอีกหนึ่งอย่าง
ค่ะ
ซึ่งสำคัญมากๆแล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ต้องเคยเป็น
ค่ะคือ
นะฮะก็คือเรื่องของการเสียวฟันนั่นเอง
โอ้โหใครเคยเสียวฟันบ้างคะ
ใครเคยเป็นบ้างฮะเสียวฟันขอดูมือหน่อยฮะ
อ๋อ fanclub พี่บอยจริงๆเสียวฟันทุกคน
หลายคนหลายคน เสียวฟันเพราะว่าเราไปกินอะไรฮะ เช่น ไอศครีมของเย็นอะไรอีกครับ ของเปรี้ยวเช่น
<laughs> ของเปรี้ยว
มะม่วง อะไรอีกฮะ
มะม่วง
กินของอะไรอีก ของแข็งกินอะไรฮะของแข็ง
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
คุณกินอะไรของแข็งฮะ
ไอศครีมแข็งๆเนาะ
ฮะ ถั่ว
อ๋อ
อ๋อถั่วมันแข็งนั่นเอง
ใจคอไม่ดี
ก็คือความจริงแล้วแต่ละคนจะมีความไวต่อสิ่งที่มาทำให้เสียวฟันเนี่ยไม่เห่มือนกันบางคนก็บอกของเย็นบางคนก็บอกของร้อนบางคนก็ของแข็งมันก็ต่างกันออกไปความไวต่างกันออกไปนะฮะ
<laughs> ใช อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ซึ่งการเสียวฟันนี่เป็นอะไรที่แบบน่ารำคาญมากๆอยากกินก็ไม่ได้กิน
ใช่ถูกต้อง ที่ผมบอกนี่ไงที่มันมารบกวนความสุขในการใช้ชีวิตนะฮะเพราะว่าผมเชื่อว่าความสุขในการใช้ชีวิตของทุกคนที่เนี่ยมันมีอยู่อย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือเรื่องอะไรฮะ
ใช่ค่ะ คือ
ไม่ต้องอายนะฮะเรื่องอะไรฮะ
<laughs> ไม่ต้องอายพี่บอยบอกไม่ต้องอาย
เรื่องกินนั่นเองนะครับผมนะฮะเพราะว่าใครๆก็ต้องมีความสุขกับการกิน
ใช่ การกินแล้วไอจีคุณบอยนี่รู้สึกว่าหลังๆนี่คือแบบ
ผมก็เป็นสายกินเหมือนกันเป็นพวกชอบกินมีความสุขกับการกินนะครับเพราะทีนี้มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมบอกว่ากินแล้วมันไม่ค่อยมีความสุข
สายกินเลย ค่ะ เพราะว่า
หลายคนก็ต้องเคยเป็นก็คือการเสียวฟัน
อืม
นะครับผม
แล้ว
การเสียวฟันเนี่ยมันมีหลายสาเหตุเลยนะ
ค่ะ
ฮะสาเหตุหลักๆอย่างหนึ่งเลยก็คือถ้าเกิดเราแปรงฟันไม่ดีแปรงแรงหรือดูแลไม่ดีเนี่ยก็จะมีปัญหาที่เขาเรียกว่า
ค่ะ อืม
เหงือกร่น
อ่า
หรือว่าคอฟันลึก
พอฟันลึกอ่า
ง่ายๆก็คือให้นึกภาพนะฮะฟันของเราเนี่ยถ้าเหงือกมันร่นลงมานะฮะก็จะมีคอฟันซึ่งเป็นส่วนที่เป็นเนื้อฟัน
ค่ะ อ่า
ตรงนั้นเนี่ยมันจะมีศูนย์รวมของเส้นประสาทเยอะมากนะฮะทีนี้พอเรากินของเย็นของเปรี้ยวหรือว่าของแข็งหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่มันเป็นอะไรที่เป็นตัวกระตุ้นนะฮะ
เส้นประสาท ใช่ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ
ไปโดนตรงเนื้อฟันตรงคอฟันเนี่ย
จี๊ดเลย
จี๊ดเลยนะฮะมันก็จะมีอาการที่เรียกว่าเสียวฟันขึ้นมาหรือว่าบางคนเนี่ย
เออ
กัดของแข็งบ่อยๆแปรงฟันแรงๆไอ้ส่วนที่มันเคลือบฟันอยู่เนี่ยสึก
อ่าค่ะ
นะฮะไอ้พวกสิ่งเราเนี่ยก็จะมาโดนเนื้อฟันได้ง่ายก็จะเกิดอาการเสียวฟันขึ้นมาผมเป็นบ่อยเลยนะฮะทีนี้พอเป็นขึ้นมาเนี่ยกินไปได้คำสองคำก็
ไม่อยากกิน
ไม่อยากกินแล้ว
แต่ใจ
ไปต่อนะฮะแต่ก็ต้องแบบทนทนกินไปมันก็ไม่อร่อยแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วคุณบอยแก้ยังไงคะ
คือตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไง
อืม
นะครับผมก็เลยถามเพื่อนว่าต้องทำยังไงบางคนก็บอกให้ไปหาหมอฟันซึ่งมันก็เป็นวิธีที่ถูกต้องเหมือนกัน
ใช
นะฮะแต่ว่าคือเราก็คิดว่าโอ้โห
่
ต้องไปหาหมอฟันเลยเหรอเนี่ยต้องแบบเสียเวลาเนาะ
ต้องเสียตังค์ อ๋อ
กับแค่เสียวฟันเองอะไรอย่างเงี้ยก็มีคนแนะนำมาอีกเพื่อนแนะนำมาบอกว่าให้ลองมาใช้ยาสีฟันสูตรที่ป้องกันแล้วก็ลดการเสียวฟันดูสิ
ค่ะ อ๋อ นั่นก็คือ
เซนโซดายนั่นเองนะครับผมก็คือผมก็เริ่มใช้เซนโซดายมานะฮะแล้วก็ตอนนี้เรามีสูตรใหม่ล่าสุดออกมาด้วยนะฮะก็คือที่ทุกคนเห็นนะฮะเซนโซดาย
นะ ใช่ค่ะ
herbal Multi Care
ใช่ค่ะ
ฝาสีเขียวนั่นเองนะฮะนี่
สีเขียวเลยเป็นสมุนไพรด้วย
ถูกต้องเป็นสูตรสมุนไพรนะฮะเรียกว่าเป็นยาสีฟันสูตรสมุนไพรตัวแรกเลยที่แบบผสม ยาตัวยาที่ป้องกันการเสียวฟันเข้าไปด้วย
มันมียี่หร่ามันมียูคาลิปตัส
อันนี้เพิ่มเรียกว่าเพิ่มเรื่องของลมหายใจ
หอมสดชื่นแน่นอน
ให้หอมสดชื่นทีนี้ความมั่นใจเข้ามาเสียวฟันก็ไม่มี
อ่า love scene แบบดูเดือดได้เต็มที่เลย
โอ้โหขนาดนั้นเลย <laughs> พูดคุยกับใครก็ได้ทีนี้มั่นใจ
<laughs> ค่ะ
นะครับผม
แน่ตอนนี้นะคะหลายคนรู้แล้วล่ะว่าเทคนิคกับการลดอาการเสียวฟันฉบับคุณบอยเป็นแบบไหนนะคะ
ง่ายง่ายนิดเดียวแค่เราใช่แค่เราแบบซื้อยาสีฟันมานะฮะของเซนโซดายเนี่ยแปรงเช้าแปรงเย็นนะฮะซึ่งในยาสีฟันเซนโซดายก็จะมีตัวยาที่จะเข้าไปช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการบำรุงฟัน
ง่ายมากจริง ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะบำรุงเหงือกอย่างที่มีปัญหาเหงือกร่นใช่ไหม
ใช่
เหงือกก็จะกลับมาสู่สภาพเดิมนะฮะคอฟันก็จะไม่ลึกเหมือนเดิมแล้ว
อืม ถูกต้อง
นะครับทีนี้ก็กินอะไรก็สบายอะไรจะมาโดนจะบางคนนะแค่แบบว่า
อ่า เต็มที่
บางคนบางช่วงที่เป็นมากๆอ่ะแค่แบบ เป่าลมออกจากปากอ่ะ
อืม
ก็เสียวแล้วนะ
จริงเหรอ
แบบลมผ่านช่องฟันหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ใช่ก็จะเกิดการเสียฟันเพราะว่าฟันเรามีเส้นประสาทเยอะ
อันนั้นถูกต้องอันนั้นคือเป็นหนักแล้ว
อ่า อันนี้ต้องมาใช้ยาสีฟันเซนโซไดน์
ถูกต้อง
เพราะว่ามันลดอาการเสียวฟันตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้
ถูกต้องนะฮะผมตอนนี้ใช้คือเพราะฉะนั้นเรื่องอาการเสียวฟันของผมนี่หายไปแล้วไม่มีแล้วแต่ผมก็ยังใช้อยู่
อ่า
ก็คือเป็นใช้เพื่อการป้องกันนะครับเพราะว่า
ใช่ค่ะ
ไอเหตุการณ์พวกนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นได้อีกเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นใช้ไปเรื่อยๆนะครับผมป้องกันไว้ดีที่สุดครับผม
ดีที่สุดค่ะนี่ง่ายมากๆเพียงแค่ซื้อผลิตภัณฑ์ยาสีฟันเซนโซดายของเรานะคะซึ่งวันนี้ค่ะคุณบอยถ้าเกิดว่าใครซื้อยาสีฟันเซนโซดายของเราครบ299
ครับ
บาทนะคะ
ฮะ
นี่เลยนำใบเสร็จเขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรนะคะหย่อนเข้าไปในกล่อง lucky draw
ทางด้านนี้
นี่หย่อนเข้าไปในนี้ตอนนี้ผู้โชคดีของเราอยู่ในนี้นะคะ
ซึ่งตอนนี้ยังมีเวลาให้ซื้ออยู่ไหมฮะ
มีไหมคะ
มีอยู่นะครับซื้อได้ข้างในท็อปเลยไหมฮะ
มีค่ะ มีตรงนี้เลยนี่สายพริตตี้ของเรา
เอาตรงบูธนี่ตรงนู้น นะฮะไปซื้อได้อยู่นะครับผม
ซื้อได้อยู่นะคะแล้วก็นำไปเสร็จ
ซื้อเสร็จแล้วมาหย่อนได้เลย
หย่อนตรงนี้ก็จะได้เป็นผู้โชคดีนะคะที่จะได้รับ gift set จากคุณบอยปกรณ์พร้อมกับถ่ายรูปร่วมกันบนเวทีนะคะแต่ก่อนที่เราจะนะคะมาจับรางวัล
ครับผม
lucky draw นะคะตอนนี้ยังช็อปได้อยู่นะคะมีเวลาอีกประมาณ5
ถูกต้อง
นาทีช็อปได้เลย
ไปทางด้านนู้นทางด้านนู้นนะฮะมีบูธของเซนโซดาอยู่นะครับผม
พริตตี้ของเราอยู่ด้านในนะคะสามารถไป ช้อปปิ้งได้เลยค่ะ
ถูกต้อง
เราให้เวลา 5 นาทีเท่านั้นนะคะระหว่างรอผู้โชคดีของเรานะคะกับการช้อปปิ้งสินค้า Sensodyne Herbal Multi Care ค่ะอันดับต่อไปนะคะจะเป็นการถ่ายภาพผู้บริหารจากท็อปนะคะร่วมกันกับคุณบอยค่ะขอเรียนเชิญคุณไพลินไม้ศรี
ครับ
Assistant Vice President นะคะคุณจิตราธรรมพิทักษ์ชนค่ะ Head of Look ค่ะคนที่ 3 นะคะคุณกิติพงษ์วงกรวดนะคะ General Manager Hair and Oral Care ค่ะคนที่ 4 นะคะคุณวิลาวันคงทันนะคะ Technology Manager Oral Care ค่ะและคนที่ 5 คุณศิริรัตน์ตั้งรัตนา Store Manager ร่วมด้วยผู้บริหารจาก gsk ค่ะขอได้เชิญบนเวทีเลยนะคะ นี่จะเป็นภาพร่วมกันนะคะระหว่างนี้ fanclub สามารถไปช้อปปิ้งกันได้อยู่นะคะเรารับผู้โชคดีถึง 20 คนด้วยกันนะคะกับการขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกันบนเวทีนะคะกับคุณบอยค่ะ นี่เดี๋ยวจะมีการมอบของที่ระลึกนะคะ ถ่ายรูปร่วมกันเลยค่ะจะเป็นผู้บริหารนะคะจากท็อปแล้วก็ผู้บริหารจาก gsk นะคะถ่ายรูปคู่กันกับคุณบอยนะคะแบรนด์พรีเซนเตอร์คนแรกของยาสีฟัน Sensodyne Herbal Multi Care ค่ะ เป็นยาสีฟันที่ลดอาการเสียวฟันได้ยาวนานถึง 24 ชั่วโมงและก็มีลมหายใจหอมสดชื่นด้วยส่วนผสมของสมุนไพรธรรมชาติที่มีสารสกัดจากยี่หร่าและยูคาลิปตัสค่ะ ต้องบอกว่าเป็นยาสีฟันที่ 9 ใน 10 ทันตแพทย์แนะนำให้ผู้เสียวฟันใช้ค่ะ เยี่ยมจริงๆนะคะยาสีฟันของเรายิ้มสวยแบบคุณบอยแน่นอนไม่มีกลิ่นปากแถมไม่มีอาการเสียวฟันด้วยสามารถทานอะไรก็ได้ของเย็นของเผ็ดได้หมดเลยค่ะต่อไปจะเป็นการมอบของที่ระลึกนะคะคุณบอยจะมอบให้กับผู้บริหารนะคะจากท็อปแล้วก็ผู้บริหารจาก gsk ค่ะ ได้ทุกคนแน่นอนนะคะจะเป็นผลิตภัณฑ์ยาสีฟัน Sensodyne Herbal Multi Care อยู่ข้างในนะคะเอาไปใช้ลดอาการเสียวฟันและก็ทำให้กลิ่นปากหอมสะอาดสดชื่นที่สำคัญนะคะเรามีฟลูออไรด์มากถึง 1,450 ppm มากกว่ายาสีฟันทั่วไปนะคะอันนี้ดีจริงๆค่ะ ต้องขอเน้นย้ำนะคะว่ายาสีฟันของเรานั้นใช้ดีตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะ เป็นยาสีฟันที่ใช้ดีตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยค่ะฉะนั้นลูกค้าที่ใช้อยู่แล้วตอนนี้ยังใช้ได้ไปเรื่อยๆเพื่อป้องกันอาการเสียวฟันนะคะแต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยลองซื้อไปสักหลอดหนึ่งก็ได้ค่ะรับรองว่ายาสีฟัน Sensodyne Herbal Multi Care ใช้ดีตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะคะ ลดอาการเสียวฟันได้ดีค่ะ ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นผู้บริหารนะคะมอบดอกไม้ให้กับคุณบอยปกรณ์นะคะที่เป็นเกียรติมาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะกับกิจกรรมของเราค่ะ นี่กิจกรรมมอบดอกไม้นะคะกิจกรรมลดอาการเสียวฟันพร้อมลมหายใจหอมสดชื่นแบบเซนโซดายไปกับบอยปกรณ์ค่ะ เป็นกิจกรรมง่ายๆดีมากเลยสามารถร่วมกิจกรรมได้นะคะตอนนี้ผู้โชคดีของเราอยู่ในกล่องแล้วนะคะ นี่ยิ้มอย่างมั่นใจจากพี่บอยจริงๆเลย ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เย้ ขอบคุณผู้บริหารจากท็อปและ gsk นะคะ
อ่ะกลับมาต่อ
เป็นสิ่งที่ทุกคนส่งสายตามาหาเรา
นะฮะ <laughs> ก็อยากให้ทุกคนไปลองดูนะฮะอย่างที่เมื่อกี้
ใช่ ค่ะ หมวยค่ะ
คุณหมวยบอกนะฮะคือยาสีฟันเซนโซดายเนี่ยใช้ครั้งแรกนะฮะก็เรียกว่าเป็นการเริ่มรักษาอาการเสียวฟันตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะครับแล้วก็ห่ลายคนอาจจะแบบว่ากังวล
ค่ะ ใช
นิดนึงว่าเอ๊ะวันนี้เรามาแนะนำเนี่ยเซนโซดาย
ค่ะ
herbal Multi Care เนี่ยเป็นสูตรสมุนไพร
อืม
รสชาติจะเป็นยังไงอร่อยไหม
เดี๋ยว
นะฮะไม่เพราะว่ามันเป็นรสชาติที่แบบเพราะว่ามันต้องเข้าปากเราอะเนาะพอเข้าปากรสชาติมันจะแบบมันจะ
<laughs> ใช่ค่ะ บางคนบอกว่า
ใช้ยากไหมอย่างงี้
คำว่าสมุนไพรก็จะรู้สึก
กลัวไว้ก่อนกลัวไว้ก่อน
อ๋อกลัวไว้ก่อน
นะฮะแต่ขอบอกเลยว่าเซนโซดาย Herbal Multi Care เนี่ยด้วยความที่ผสมยูคาลิปตัสกับยี่หร่าเขาเนี่ยโอ้โหพอใช้แล้วแบบหอม
ค่ะ หอม หอมแน่นอน
รสชาติคือดีอร่อยสดชื่นเวลาแบบว่าเราแปรงสีฟัน
ดีแน่นอน ค่ะ
ด้วยยาสีฟันที่แบบพอแปรงแล้วปุ๊บแล้วแบบมันให้ความสดชื่นเนี่ยมันจะรู้สึกสะอาดด้วยไง
ใช่
ใช่ไหม
ใช่แล้วก็กล้าที่จะแบบใกล้ชิดกับคนอื่นๆได
กล้าพูดกล้าคุยกล้ายิ้ม
้กล้าพูดได้ ซึ่งวันนี้นะคะเรามีกิจกรรม2ส่วนด้วยกันค่ะคุณบอยค่ะกิจกรรมลดอาการเสียวฟันพร้อมลมหายใจหอมสดชื่นแบบเซนโซดายไปกับบอยปกรณ์นะคะ
ครับ ครับ
เราจะมีผู้โชคดีจาก Top Spender
ครับผม
ผู้ที่มียอดซื้อสูงสุดค่ะจากที่ท็อปนะคะ Top Spender วันนี้นะคะมีถึง5ท่านด้วยกันอันนี้เป็นผู้โชคดีที่เราติดต่อมาเลยเป็น Top Spender นะคะ5ท่าน ขอเรียนเชิญเลยนะคะคนแรกค่ะคุณสวรีเลิศไพบูลย์วานิชนะคะเป็นผู้โชคดีท่านแรกถ่ายรูปคู่กับคุณบอยปกรณ์ค่ะ เรามีกล่องยาสีฟันขั้นกลางนิดหนึ่ง
ครับอันนี้คือผมนะฮะเจอเลยครับ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ แสดงสีหน้าแบบอ๋อ ผู้โชคดี Top Spender นะคะคนแรกที่ถ่ายรูปคู่กับคุณบอยนะคะ แอคท่าได้เลยกล้องคุณพี่เสื้อส้มค่ะเสื้อเหลืองค่ะนี่เรามีกล่องขั้นกลางนิดนึงนะคะเพื่อความปลอดภัยกับช่วง Social Distancing ค่ะ นี่ ยังไม่หมดนะคะ นอกจากผู้โชคดี Top Spender ของเรา จะได้ถ่ายรูปคู่กันแล้วมีของที่ระลึกด้วย ถ่ายรูปด้วยนะคะ มองกล้องเลยค่ะ ขอบคุณนะคะเขินเขิน <laughs> คนแรกไปแล้วนะคะ คนที่สองค่ะ คุณอรวรรณจิตแสวงทรัพย์ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ผู้โชคดี Top Spender ท่านที่สองค่ะ นี่สำหรับผู้ที่ซื้อสินค้าของเรารอลุ้นอีกแป๊บเดียว ถ้าเรียกชื่อปุ๊บมาเลยนะ พร้อมกับบัตรประชาชนควักบัตรประชาชนรอเลยค่ะ <laughs> ท่านที่สองค่ะ นี่มีกล้องอันไหนแจ้งได้เลยนะคะ พี่บอยมีเวลากับเราถึง 3 วันด้วยกันนะคะ ของที่ระลึกค่ะ ยิ้มอย่างมั่นใจนะคะ ลดอาการเสียวฟันเพราะลมหายใจหอมสดชื่นค่ะ ท่านต่อไปคุณปพิชยา รอดสิริค่ะ เป็นผู้โชคดีท่านที่3นี่ยิ้มหวานมาเลย ถ่ายรูปร่วมกันได้เลยนะคะกอดได้แตะท่าได้หมดเลยนะจ๊ะ ภาพนี้จะเป็นภาพที่ต้องเก็บไว้ และเราจะปริ้นนะคะ ภาพสวยๆใบนี้ให้หลังจากจบงานนะคะ พร้อมลายเซ็นคุณบอยปกรณ์ค่ะ กล้องไหนๆคะนี่ อย่าลืมนะคะ อย่าลืม กิจกรรมของเราวันนี้นะคะสำหรับผู้โชคดีล้วงบัตรประชาชนรอเลยค่ะ นี่ดีใจจริงเลย เป็น Top Spender ใช้ยาสีฟันนะคะลดอาการเสียวฟันพร้อมลมหายใจหอมสดชื่นแล้วยังได้ถ่ายรูปกับคุณบอยด้วยค่ะท่านต่อไปท่านที่ 4 คุณกาญจนาอินทพัฒน์นะคะเรียนเชิญเลยค่ะ เป็นสองสาวล้วนๆเลยโห fanclub เฮียเยอะจริงๆลมหายใจหอมสดชื่นนะคะลดอาการเสียวฟันค่ะ เป็นยาสีฟันที่9ใน10ทันตแพทย์แนะนำต้องใช้นะคะสำหรับผู้ที่มีอาการเสียวฟันค่ะ นี่ ได้เต็มที่เลยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ รูปนี้จะต้องลงโซเชียล ได้ของที่ระลึกด้วยนะคะ พร้อมกับถุงผ้านะคะ ด้านในจะเป็นผลิตภัณฑ์ยาสีฟันเซนโซไดน์ herbal Multi Care ค่ะ และท่านสุดท้ายสำหรับ Top Spender นะคะ คุณอรพินนิมมานวันค่ะ ท่านสุดท้ายนะคะ นี่เป็นกิจกรรมนะคะ ลดอาการเสียวฟันพร้อมลมหายใจหอมสดชื่นแบบเซนโซดายน์ไปกับบอยปกรณ์นะคะ กิจกรรมที่เราเก็บคะแนนนะคะ ยอดซื้อ Top Spender สูงสุดตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 26 สิงหาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ ยังไม่หมดค่ะ ยังไม่หมดค่ะ ได้รับของที่ระลึกเลยค่ะ และต่อไปนี้สำหรับ fanclub ของพี่บอยค่ะเหมือนเดิม
ครับ ฮะ
ให้เต็มที่เลย16 คนค่ะ
โอเคจัดไป
16 คนไปเลยเอาเต็มที่เลยนะคะ
อย่าเพิ่งดีใจนะฮะยังไม่ได้จับ
<laughs> ใครอยากจะเป็นผู้โชคดีใครอยากจะเป็นผู้โชคดีส่งเสียงหน่อยค่ะ
ยังไม่ได้นะฮะโอ้
คนแรก
โอเคคนแรกนะฮะคุณ จารุวรรณเสนีวงศ์ครับผม
อยู่ไหมคะ
อยู่ไหมฮะถ้าไม่อยู่สละสิทธิ์นะฮะเอามา
อยู่ไหม มาค่ะมาใจเย็นค่ะ
งั้นเราจับเลยไหม
จับยาวๆ16 คนเลยค่ะ
ใครที่มีชื่อนะฮะให้มาทางด้านนี้เนาะซ้ายมือของผมนะฮะซ้ายมือของผมนะฮะ คนต่อไปนะครับผม คุณ นุสราสุขตะครับผม
คุณนุสราอยู่ไหนเอ่ยคุณนุสราโอ้พี่ชายไปลมเลยเหรอคะ fanclub
คนที่กี้คือคนที่ไม่ได้นะฮะ
เพื่อน
เพราะว่าไม่ได้มาหย่อน โอเค
ท่านที่ 3ค่ะ
คุณอัศมา